ระนะครับ ก่อนหน้านี้ เพิ่งได้จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานมา หนึ่งองค์นะครับ เอาวันนี้ เอฟ ซี เห็นลงคลิปนะก็เลยส่งพระที่ สะสมอยู่นะครับมาให้ชม องค์นี้เป็น เอฟ ซี ปากช่องนะครับโคราชบ้านใกล้เรือนเคียง ตัวผมนะครับ ปากช่องสีคิ้วเดินทางก็ ไม่ถึงกับว่า ไม่ไม่ถึงชั่วโมงเนาะ ระหว่างไปปากช่องกับผมไปโคราช ระยะทาง พอๆกันครับ นี่คือจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน องค์นี้ได้เช่าหานะครับองค์แรกเลยที่ ลงให้ชมวันนี้นะครับ เอาผมให้ดูผิวพรรณเห็นดูวรรณะของ องค์พระก่อนนะครับ อองค์นี้เขาจะ มีความฉ่ำกว่าองค์ที่แล้วเนื่องจากว่าองค์นี้เขาจะ ใช้ ขึ้นคอ นะครับองค์ก่อนที่ แบ่งไปให้ เอฟ ซี โคราช ลองดูนะครับผิวพรรณองค์นั้นเขาจะ เดิมเดิมกว่านะองค์นี้ก็ถือว่า ดูง่ายครับดูง่ายสบายตา นี่ด้านหลังองค์นี้เขาก็ ตะไบละเอียดนะองค์องค์นี้เขาตะไบละเอียดครับนะครับ ที่เขาตะไบตกแต่งเนี่ยเพราะว่า ด้านหลังเขาจะมีตะปุ่มตะป่ำเนาะหลังจากที่หล่อแล้วนะครับของหลวงพ่อเงินจอบเล็ก อันนี้เหรียญหล่อโบราณ โอเคครับอันนี้คือองค์แรกนะครับที่ได้เช่าหานะครับ เอฟ ซี ปากช่องนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ ไปองค์ที่สองนะครับ อ่าองค์นี้เป็นสายชลบุรีครับ องค์นี้เป็นสายชลบุรีก็เนื้อหาขององค์พระอยู่ยุคราวคราวเดียวกันกับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ แล้วก็หลวงปู่จีน วัดท่าราช เนี่ยครับ ฉะเชิงเทรา อันนี้หลวงปู่ผู้วัดนอก ชลบุรีนะครับ อันนี้คือเป็นพระเกจิเมืองชล ที่ผมกล่าวมานี่คือ <laughs> เราทุกคนรู้จักหมดครับถ้าใครเล่นพระเนี่ย ต้องรู้จักหมดครับ อันนี้เป็นปกโพนะครับหลวงปู่ผู้ สายชลบุรีนะครับอันนี้เป็นพระเนื้อผง ที่นู่นนะครับอยู่ในยุคราวคราวเดียวกันกับ สมเด็จ พุทธยานโตพรหมรังสีนะครับ เนี่ยครับ ดูพระ เนื้อผง อันนี้เป็นพระเนื้อผงนะ เนื้อผงที่มีความเก่าแก่แล้วก็บวกกับเจ้าของพระนะครับนำมาขึ้นคอ ราคานะถ้าสภาพสมบูรณ์เลยเนี่ยโอ้อย่าอย่าไปพูดถึงเลยครับ จับต้องแทบไม่ได้ครับ อันนี้คือราคาสภาพใช้ นะผมก็แบ่งปันในราคาที่ บูชามานะครับ โอเคครับอันนี้คือ องค์ที่สองนะที่ได้เช่าหากันนะครับรูปภาพผมส่งให้ทางบ้านเขียวนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ต้องการชมองค์พระนะครับ เนี่ยพระเนื้อหาแบบ เนี่ยเขาเป็นเนื้อผงนะครับเนื้อเนื้อผงละเอียดนะเนี่ยครับ ด้านข้างเนี่ยดูง่าย ด้านข้างเนี่ยเขาจะเข้าเลี่ยมครับเนี่ย อันนี้ดูง่ายครับ แต่ด้านหลังเขาจะเป็นสีออกอมเขียวอมแบบ อมเหลืองอันนี้คือสภาพพระที่ผ่านการใช้แล้วเหงื่อเข้าครับด้านหน้าคาดว่าเปิดใช้นะครับอันนี้ผม คิดว่าด้านข้างเนี่ยเขาเลี่ยมเข้าอย่างนี้ครับ แต่ด้านหน้าด้านหลังเขาเปิดนะครับ เหมือน ช่วงแรกอาจจะมีพลาสติกหุ้มหน้าหลังแต่หลังๆมา อาจจะเหลือแต่ กรอบแบบนี้นะครับกรอบ เลทเก่าเงินเก่าอย่างนี้นะครับด้านหน้าอาจจะเปิดด้านหลังอาจจะเปิดทำให้ด้านหลังกับด้านหน้าเนี่ยเขามีคราบไข่เข้าในองค์พระนะครับ นี่ไปทีละองค์นะครับ แล้ววันนี้มี นางพญา <laughs> มาให้ เอฟ ซี ได้ชมด้วยนะครับเนาะ ก็เผื่อไปเจอไปเจอครับนางพญาก็เข้ากับเบญจภาคีนะครับวันนี้ก็ ผมอนุญาตลงให้ เอฟ ซี ชม เบญจภานางนางพญานะครับ องค์ที่สามนี่ผมเปิดพระของ เอฟ ซี ต่อนะครับผมเปิดพระของ เอฟ ซี ต่อ องค์นี้เป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ อองค์นี้นะครับ อลองดูนะครับเผื่อ เอฟ ซี ไปเจอพระ ผิวพรรณ คือจะบอกว่า ด้านหน้าเขา เขาจะมีความ เป็นผิวสีออก ส้มนะครับแต่เนื้อในเขาจะไม่ส้มแบบนี้นะครับ เนื้อในเขาจะออกโทน แดง แดงส้มนะผมใช้คำว่าแดงส้ม แต่พอผมอัดคลิป แสงนะครับแสงช่วงเย็นห้าโมงเย็นนะครับ สีเขาจะสด เห็นไหมสีเขาเหมือนสดนะแต่ นะครับเห็นไหม แต่ว่าเขามีความเป็นไงครับ เขามีความฉ่ำ เขาไม่ใช่ผิวแบบ ผิวใหม่นะต้องบอกก่อนว่าพระผิวใหม่กับพระผิวเก่าเขาจะมีความ ช้ำที่ มีอายุขององค์พระอยู่ในตัวนะครับนี่เป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับ นี่นะครับ อันนี้นำมาโชว์นะครับอันนี้ลงโชว์ให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ พระนางพญาก็คือเป็น หนึ่งในเบญจภาคีนะครับของ สมเด็จนางพญานะครับ นี่ครับลองดูครับผิวพรรณองค์พระ อันนี้ให้ชมด้านข้างนิดหนึ่งครับ องค์พระคือ สภาพเนี่ยคือแค่ตัวผมเนี่ยแหละมามาใช้นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ เจ้าของพระแทบจะไม่ได้ใช้ขึ้นคอเลย นะนี่ก็คือเป็นผิวพรรณที่ตัวผมพยายามนะผมผมก็พยายามที่จะ นำมาขึ้นคออยู่ช่วงหนึ่งนะตอนนี้ก็ ใช้สมเด็จนะอันนี้ผมก็เข้าชุดเบญจภาคีนะครับ สำหรับพระนางพญานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเปิดพระของ เอฟ ซี เพิ่มเติมนะครับที่ไม่ได้ลงช่องก็ หลายท่านนะครับผมส่งกลับให้ในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นผมเปิดพระของ เอฟ ซี ไปพร้อมกับ ชมชมไปพร้อมกันนะครับชมไปพร้อมกันนะครับ ไปทีละกล่องนะครับเผื่อได้พระนะเผื่อได้พระที่ ตามหานะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสมเด็จนะครับแล้วก็พระเบญจภาคีพระอื่นๆก็มีครับถ้าส่งมาแล้ว ชอบนะครับ นี้มาองค์เดียวครับไม่แน่ใจว่าขอดู นี่น่าน่าจะขอดูนะครับพระที่ส่งมาเนี่ยจะเป็นพระที่ ขอชมนะครับ อ๋อนี่เป็นพระผงของขวัญ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ อันนี้น่าจะ ขอชมนะครับ โอเคครับ อ่ะ อ่ะเผื่อเผื่อไปเจอครับพี่ คือ ยังยังไงนะผม <laughs> ไม่ไม่มีองค์เทียบนะจริงๆอยากมีองค์เทียบเคียงครับพระที่ถ่าย ถ่ายรูปนะครับพระที่ถ่ายรูปส่งไลน์มา คือ จริงๆแล้วถ้าเราเคย เห็นเนื้อนะครับ องค์นี้เป็นรุ่นหนึ่งนะครับ พระผงของขวัญวัดปากน้ำหลวงพ่อสดวัดปากน้ำอันนี้เขาเป็นเนื้อรุ่นหนึ่งนะครับ ผมผมจะส่องเนื้อให้ดูครับ นี่ผมให้ดูอันนี้คือเคลือบนะครับองค์นี้เขาเคลือบ ก็มีร่องรอยของการเคลือบด้านหน้าก็มีหลุดออกไปบ้างแต่องค์พระ สมบูรณ์มากนะ องค์พระ สมบูรณ์มากๆนะครับ ด้านหลังเขาก็จะมียันนะครับเนี่ย คือจะอธิบายก็ค่อนข้างยากอยู่ครับเกี่ยวกับลักษณะของยันนะเขาจะมีเอกลักษณ์อยู่นะถ้าใครมองพระผงของขวัญวัดปากน้ำเป็นนะ ยันเขาจะแตกต่างอยู่ระหว่างสายโรงงานกับพระแท้นะครับ แต่ตัวผมเนี่ย ดูแวบเดียวครับคืออันดับแรกเลยผมดูเนื้อครับ ผมดูที่เนื้อขององค์พระเนี่ยครับ เห็นผิวเนื้อไหมครับ ผมยังไม่ส่องนะอันนี้ ใบหน้าเขาติดชัดนะกก็ต้องขอบคุณเจ้าของพระนะครับพระมาค่อนข้างสมบูรณ์ครับกับ ราคาที่ คุยกันไว้นะครับ ก็ถือว่าไม่ลดไม่หย่อนนะครับ ได้ตามที่คุยไว้ครับเดี๋ยวผมเบื้องต้นผมให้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 ชมก่อน เผื่อไปเจอ ผมใช้คำว่า เผื่อ เอฟ ซี ไปเจอนะครับ ดูผิวเนื้อขององค์พระ อ่ะ เอฟ ซี พอจะ พอจะดูออกไหมครับ องค์นี้เขาติดชัดมากนะ ทั้งดวงตาจมูกปากริมฝีปากขององค์พระ เขาจะ นูนโตเลย นะเห็นไหมใบหูทั้งสองข้าง แล้วก็ผิวเนื้อตรงช่วงลำตัวเนี่ยนี่คือผิวเนื้อที่ดูง่ายนะครับ สภาพเขา ไม่หักเนี่ยผมถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ องค์นี้ชัดมากครับ ลองดูครับอันนี้ชัดมาก นี่ก็ถือว่า เนื้อองค์ครูนะผมใช้คำว่าแบบเนี้ยเขาเรียกว่า เนื้อองค์ครูเลย คือพระมีทั้งสภาพด้านหน้าเนี่ย ให้เห็นในสภาพที่ ผ่านการใช้ขึ้นคอรวมถึงด้านข้าง นะครับด้านข้างเขาค่อนข้างจะเดิม เห็นไหมครับด้านข้างเขาจะเป็นริ้วริ้วริ้วนะครับก็เหมือนการ กดพระนะครับก็จะเป็นเส้นริ้วอยู่นะครับถึงจะเป็นเคลือบบังก็ตามครับ นี่ด้านหลัง ถามว่าถ้าเอาสายโรงงานมาเทียบเนี่ย ห่าง มากๆนะผมใช้คำว่า ห่างไกลมากๆนะครับ โหนี่ก็จะบอกว่า สายเหนียวอ่ะ คืออย่างคือ เขาเขาเขาเรียกว่าเบสิกพื้นฐานนะสำหรับ คนที่ เช่าหาพระ อย่างน้อยๆก็ ต้องดูเป็นนะครับ พระผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ รุ่นหนึ่ง อ่ะหนึ่งสองสามสี่นะรุ่นหนึ่งสองสามสี่ สี่รุ่นนี้นะครับหนึ่งสองนี่คือรุ่นเดียวกันนะครับหนึ่งสองคือรุ่นเดียวกัน รุ่นสาม อ่ารุ่นสามเนี่ยก็ถือว่า เริ่มหายากแล้ว แต่ก็พอหาได้นะรุ่นสี่นี่ก็ ยังพอให้เห็นนะรุ่นสี่เนี่ยผมเช่า เช่ามาก็ ถือว่าแบ่งปัน เอฟ ซี พันต้นๆเองนะครับรุ่นสี่นะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีแค่องค์เดียวไว้ให้ เอฟ ซี ชมเฉยๆองค์นี้ขอบคุณเจ้าของพระนะครับ อันนี้คือ พระผงของขวัญ วัดปากน้ำภาษีเจริญ รุ่นหนึ่งนี่ครับ สมบูรณ์มาก อันนี้คือเปิดพระเช่าพระนะครับ